สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้ เรา จะมาเรียนนะครับเกี่ยวกับ วิชาการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีนะครับ ซึ่ง เป็นวิดีโอที่ครูได้ทำไว้นะครับในช่วงที่ นักเรียนนักศึกษาอาจจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ ในช่วงของการแพร่ระบาดของ โรค ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับในรอบที่ 3 นี้นะครับ ซึ่งในรายวิชานี้นะครับเรามาดูก่อนว่า สมรรถนะรายวิชาคำอธิบายรายวิชา หรือแม้กระทั่งเนื้อหารายวิชาที่นักเรียนจะต้องเรียน นะครับในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษานี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคำอธิบายรายวิชานะครับ การใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับ นักเรียนจะต้อง มีการ เรียนนะครับ วิชาบังคับมาก่อนนะครับ ก็คือวิชาการบัญชีเบื้องต้น 2 ก่อนนะครับ ก็คือต้องมีพื้นฐานทางการบัญชีก่อน ทีนี้นะครับ จุดประสงค์รายวิชานะครับ เพื่อ ให้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับการประมวลความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเอกสารการค้า หลักการกระบวนการการจัดทำบัญชีของธุรกิจที่ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชี นะครับ ตั้งแต่นักเรียนเรียนในเบื้องต้นมานะครับ นักเรียนอาจจะเรียนด้วยการใช้ มือหรือเรียกว่าเมนนวลนะครับ ในการทำ บัญชีการตีตารางอยู่นะครับ พอมาในรายวิชานี้นะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่เราใช้ในการบริหารจัดการทางการจัดทำบัญชีเราเรียกว่าสารสนเทศทางการบัญชีนะครับ 2 ก็คือมีทักษะปฏิบัติงานบัญชีด้วยคอมพิวเตอร์ ตามหลักการบัญชีเทียบรอง ทั่วไปพร้อม สำหรับการปฏิบัติงานในวิชาชีพบัญชี ก็คือปัจจุบันนี้นะครับ ในหน่วยงานต่างๆ ในสถานประกอบการต่างๆ หรือแม้กระทั่งในสำนักงานบัญชีนะครับ ก็จะใช้โปรแกรมสำเร็จรูป นะครับ ในการทำบัญชี ก็คือใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการทำบัญชีแล้ว ทุกๆหน่วยงานทุกๆบริษัทหรือทุกๆสำนักงาน เพราะฉะนั้น ผู้เรียนนะครับก็ต้องมีทักษะในการปฏิบัติงานวิชาชีพบัญชีด้วยการใช้คอมพิวเตอร์ เป็นหลักในการทำบัญชี ซึ่งโปรแกรมบัญชีมีอยู่หลายโปรแกรมมาก นะครับ อยู่ที่นักเรียนจะเลือกนะครับ นักเรียนไปทำงานอยู่ที่บางบริษัท อาจจะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่ง แต่เนื่องจากว่า เราก็ต้องมีพื้นฐานในการใช้โปรแกรม บัญชีไป เราอย่าลืมว่า พื้นฐานในการใช้โปรแกรมบัญชีเนี่ยมันมีมาตรฐานบัญชีเดียว มีวิธีการทำบัญชีเดียว เพราะฉะนั้นทุกโปรแกรม เขาก็ จะมีหลักการในการนำมาตรฐานการทำบัญชีเนี่ย ที่รับรองกันโดยทั่วไปเนี่ยของสภาวิชาชีพการบัญชีเนี่ย ไปสร้างเป็นโปรแกรมเพราะนั้นมันก็จะใช้เหมือนกันมีหลักการคล้ายๆกัน นะครับเราก็แค่ไปปรับตัวนิดนึงก็น่าจะทำได้นะครับสำหรับเราก็เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะเรียนโดยการใช้โปรแกรมอะไรในการทำบัญชีในครั้งนี้นะครับข้อที่3นะครับของจุดประสงค์รายวิชาก็คือมีกิจนิสัยมีระเบียบ ละเอียดรอบคอบซื่อสัตย์มีวินัยตรงต่อเวลาและมีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพบัญชีอันนี้เป็นวัตถุประสงค์รายวิชานะครับ ต่อมานะครับเป็นสมรรถนะรายวิชาที่เขาคาดหวังว่าหลังจากเรียนวิชานี้แล้ว นักเรียนจะต้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับข้อที่1นะครับนักเรียนต้องสามารถแสดงความรู้เกี่ยวกับเอกสารทางการบัญชีหลักการและกระบวนการจัดทำบัญชีของธุรกิจที่ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางด้านบัญชี อันนี้ สมรรถนะรายวิชาเขาก็มุ่งเน้นนะครับให้ นักเรียนรู้จักเกี่ยวกับเอกสารที่จะเอามาใช้ในการบันทึกบัญชีหลักการหรือกระบวนการต่างๆในการจะทำบัญชีของธุรกิจโดยการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางด้านบัญชีเนี่ยเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการ ข้อมูลทางเอกสารข้อมูลทางการเงินนะครับในการจัดทำบัญชีนะครับ2ก็คือปฏิบัติงานบัญชีด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปด้านบัญชีตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปนะครูอธิบายให้ฟังแล้วเมื่อกี้ เราใช้มาตรฐานบัญชี หลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปเดียว นะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมมันจะมาจากมาตรฐานการจัดทำบัญชีเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่าจะใช้โปรแกรมไหนจะต้อง ได้ข้อมูลสารสนเทศทางการบัญชีออกมาเป็นรูปแบบเดียวกันที่ มีการรับรองทั่วไปนะครับ ทีนี้คำอธิบายรายวิชานะครับสำหรับคำอธิบายรายวิชาเนี่ยนะครับบอกว่าศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับฐานข้อมูลของธุรกิจ การป้อนข้อมูลและการจัดรูปแบบเอกสารประกอบการลงบัญชี การบันทึกบัญชีด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ในทางธุรกิจนะครับ การออกรายงานการจัดทำงบการเงินตามมาตรฐานบัญชีที่รับรองกันโดยทั่วไป นะครับ แล้วแม้กระทั่งงบการเงินนะครับก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริการหรือธุรกิจซื้อขายสินค้า อันนี้คือคำอธิบายรายวิชา นะครับทีนี้ถ้าเรามาแยกว่าต้องเรียนอะไรบ้างนะครับมันจะต้องมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับเรามาดูเนื้อหานะครับเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษา ระดับชั้นปวชนะครับที่เรียนในสาขาวิชาการบัญชีนะครับซึ่งวิชานี้มีทั้งหมด3หน่วยกิตนะครับเราจะเรียนทั้งหมด4ชั่วโมงนะครับต่อสัปดาห์นะครับ มาดูนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยนะครับก็คือเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Smart Bit Accounting นะครับนะครับ ในเทอมนี้นักเรียนจะได้เรียนโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชีด้วยโปรแกรม Smart Bit Accounting นะครับ หน่วยที่ 3 ก็เป็นการ หน่วยเรียนรู้ที่3นะครับการติดตั้งและการใช้ การเริ่มใช้งานโปรแกรม Smart Bit อันนี้เป็นหน่วยที่3นะครับหน่วยที่ 4 เป็นการเรียนเกี่ยวกับการเพิ่มชื่อบริษัท การกำหนดโครงสร้างองค์กร และนโยบายทางการบัญชี หน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับเป็นการเรียนเกี่ยวกับการเตรียมฐานข้อมูลในแต่ละระบบนะครับซึ่งมันก็จะมีระบบซื้อระบบขาย ระบบลูกหนี้ระบบเจ้าหนี้ นะครับระบบ บัญชีแยกประเภทนะครับระบบสต็อกอย่างเงี้ยนะครับระบบฐานข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนในหน่วยที่5นะครับหน่วยที่ 6 เป็นการบันทึกยอดยกมาในแต่ละระบบนะครับในการบันทึกในการจะทำบัญชีเนี่ยนะตาม เราเรียกว่า สมมติฐานทางการบัญชีนะครับก็คือการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อมูลทางการบัญชีที่เหลือจากงวดที่แล้วที่เราจะมาใช้ต่อในงวดบัญชีใหม่ นะฮะเราเรียกว่ายอดยกมาเพราะฉะนั้นยอดยกมาพวกนี้ในบัญชีแยกประเภทก็ดีนะครับหรือยอดยกมาที่มาจากงวดที่แล้วนะครับที่เราเรียกว่ายอดยกมาเนี่ยนะครับมันจะสามารถเอามาบันทึกลงในโปรแกรม Smart Bit ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็คงได้เรียนรู้นะครับในหน่วยที่ 6 หน่วยที่ 7 จะเป็นการบันทึกรายการรายวัน นะฮะสำหรับการบันทึกรายการรายวันก็คือ การบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเป็นเงินสดซื้อเป็นเงินเชื่อการขายเป็นเงินสดขายเป็นเงินเชื่อการรับคืนส่งคืนนะครับการจ่ายค่าใช้จ่ายนะครับ การ ชำระหนี้การ รับชำระการจ่ายชำระหนี้อย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็ จะได้รู้แล้วก็มาใช้นะครับในการ ใช้โปรแกรม Smart Bit เนี่ยมาลองบันทึกรายการพวกนี้ดูเหตุการณ์พวกนี้ดูแล้วก็ติดตามดูว่า รายงานทางการเงินที่ออกมานั้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับหน่วยที่8นะครับเป็นการบันทึก การเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงรายการบัญชีนะครับการปรับปรุงนะครับ แล้วก็การปิดบัญชีนะครับก่อนที่เราจะทำเป็นรายงานทางการเงินนั้น นะฮะเนื่องจากว่าเรา มีการบันทึกบัญชีนะครับตาม หลักการบัญชีคู่แล้วก็ ใช้วิธีการบันทึกบัญชีแบบ ที่เราเรียกว่า Accrual Basis ก็คือ การทำบัญชีแบบ ยังไงครับแบบ ใช้เกณฑ์นะที่เราเรียกว่าเกณฑ์สิทธิ์ หรือเกณฑ์คงค้างในการทำบัญชีเพราะนั้น มันก็ต้องมีการปรับปรุงรายการให้เหลือรายการเฉพาะของงวดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับงบการเงินจริงๆถึงจะสามารถเอาไป ทำเป็นรายงานทางการเงินได้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการโค้ด ก็คือการปิดบัญชีนะฮะการปิดบัญชีที่ไม่ใช่บัญชีแท้เข้าไปในบัญชีแท้นะครับก็คือการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องปิดเข้านะครับบัญชีเหมือนกับที่เราเรียนมานะครับก็จะมีการปิดเข้าบัญชีต้นทุนขายนะการปิดสินค้าคงเหลือเข้าบัญชี ต้นทุนขายนะครับการปิดบัญชีรายได้เข้าบัญชีต้นทุนขายการปิดค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีต้นทุนขายอย่างเงี้ยครับก็จะเกิดเป็น กำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิประจำปีขึ้นมานะครับนักเรียนก็จะเป็นลักษณะของการปิดบัญชีหลังจากนั้นก็จะเป็นการพิมพ์รายงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายงาน ที่เราเรียกว่ารายงานภาษีถ้ามันมีการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับภาษีก็จะมีรายงานภาษีซื้อรายงานภาษีขาย นะครับรายงานประจำวันอย่างเช่นสมุดรายวันต่างๆบัญชีแยกประเภทนะครับงบทดลองกระดาษทำการ นะครับงบกำไรขาดทุนงบแสดงฐานะการเงินนะครับหรือรายงานสินค้าและวัตถุดิบ รายงานรายละเอียดเจ้าหนี้รายตัวลูกหนี้รายตัวอย่างเงี้ยครับมันก็จะสามารถพิมพ์รายงานออกมาได้นะครับอันนี้คือทั้ง9หน่วยการเรียนที่เราจะต้องเรียนทีนี้มาดูนะครับกำหนดการสอนเราเรียกว่า แผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์นะครับว่า ทั้งหมด9หน่วยการเรียนนั้นเราจะเรียนอย่างไรบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์ที่1นี้นะครับจะเป็นการเรียน เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่1ก็คือเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีนะครับซึ่ง มันมี สาระการเรียนรู้อยู่ทั้งหมด4อย่างนะครับ1ก็คือความหมายความสำคัญและประเภทของเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีนะครับ2ก็คือลักษณะของเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีนะครับ3ก็คือตัวอย่างเอกสารที่ใช้ในการบันทึกบัญชีนะครับ4การนำเอกสารมาบันทึกบัญชีของกิจการ ทีนี้สมรรถนะประจำหน่วยนะครับมีอยู่2ข้อนะครับก็คือ1นักเรียนต้องแสดงความรู้เกี่ยวกับเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีได้นะครับ2ก็คือ มีการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีในชีวิตประจำวันและก็การประกอบอาชีพนะครับอันนี้คือ ในสัปดาห์ที่1นะครับส่วนสัปดาห์ที่2ถึงสัปดาห์ที่3นะครับก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการ กับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับก็คือเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Smart Biz Accounting นะครับซึ่ง สาระการเรียนรู้ก็จะประกอบไปด้วย คุณลักษณะทั่วไปเกี่ยวกับโปรแกรม Smart Biz ข้อ 2 ก็จะเป็นภาพรวมของการทำงานของโปรแกรม Smart Biz Accounting นะครับ ข้อที่ 3 ก็จะเป็นประเภทของเอกสารการลงบัญชี ในโปรแกรม Smart Biz นะครับสำหรับสมรรถนะประจำหน่วยนะครับ ก็ 1 ต้องแสดงความรู้เกี่ยวกับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Smart Biz 2 ก็เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Smart Biz ในชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพนะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่4นะครับจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับการติดตั้งและการเริ่มใช้งานโปรแกรม Smart Biz นะครับซึ่งจะมีสาระการเรียนรู้อยู่ทั้งหมด 8 ข้อเลยนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ 1 ก็คือการติดตั้งโปรแกรม Smart Biz Accounting 2. การกำหนดการใช้ภาษาของโปรแกรม และการกำหนดรูปแบบ วันเดือนปีพศ ด้วยของโปรแกรม Smart Biz นะครับ 3 คือสาเหตุของการติดตั้งโปรแกรมไม่สำเร็จมันเกิดจากอะไร 4 ก็คือการยกเลิกหรือการถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เรียกว่า Uninstall นะครับ 5 ก็คือการลงทะเบียนก็คือ Register ออนไลน์เนี่ยโปรแกรม Smart Biz เดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะเป็นโปรแกรมออนไลน์ ก็คือจะมีคนจะบริหารจัดการ เกี่ยวกับข้อมูลที่เราบันทึกไว้เนี่ยให้เราในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ แต่ว่า ในการเรียนนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการออนไลน์ก็ได้นะครับ ใช้ลักษณะของโปรแกรมออฟไลน์ก็สามารถที่จะทำบัญชีได้แล้วนะครับ ก็คือ one by one ก็คือเครื่องต่อเครื่องได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ระบบแลนแต่ว่าโปรแกรมนี้ก็ใช้ระบบแลนได้นะครับ 6 นะครับ การเข้าเมนูเพื่อใช้งานโปรแกรมนะเราก็จะมาเรียนรู้เมนูต่างๆ ในการใช้งานโปรแกรมว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ 7 ก็จะเป็นการ Copy ข้อมูลเพื่อย้ายไปทำเครื่องอื่น การนำข้อมูลที่ Copy มาใช้ก็คือการ Backup หรือการ Restore ข้อมูลนะครับ แล้วก็ข้อ 8 ก็จะเป็นการบำรุงรักษาข้อมูลเช่นการเรียงข้อมูล การจัดเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเราเรียกว่าการบำรุงรักษาข้อมูลนะครับ สำหรับสมรรถนะประจำหน่วยนะครับ ก็ 1 ก็คือแสดงความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งและการเริ่มใช้งานโปรแกรม Smart Biz Accounting ได้นะครับ 2 ก็คือประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งและการเริ่มใช้งานโปรแกรม Smart Biz Accounting ในชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพ นะครับ ในสัปดาห์ที่ 5 และสัปดาห์ที่ 6 นั้นนะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ การเพิ่มชื่อบริษัท การกำหนดโครงสร้างองค์กร แล้วก็นโยบายทางการบัญชี ซึ่งสาระการเรียนรู้ก็จะประกอบไปด้วย1นะครับ การใช้เมนูในการกำหนดโครงสร้างองค์กร แล้วก็การกำหนดนโยบายทางการบัญชีนะครับ 2 การเพิ่มชื่อบริษัท การกำหนดข้อมูลบริษัท และนโยบายทางบัญชีที่สำคัญ 3. การเพิ่ม การแก้ไขรายละเอียดสาขานะครับ 4. การเพิ่มการแก้ไขรายชื่อหรือฝ่ายต่างๆ 5. การเพิ่มหรือแก้ไขรายชื่อแผนก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาระการเรียนรู้ สมรรถนะประจำหน่วยก็ 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มชื่อบริษัท การกำหนดโครงสร้างองค์กรและนโยบายการบัญชีนะครับ 2. การประยุกต์ใช้ความรู้ เกี่ยวกับการเพิ่มชื่อบริษัท การกำหนดโครงสร้างองค์กร และนโยบายการบัญชีในชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพนะครับ ต่อมานะครับสัปดาห์ที่ 7 ถึงสัปดาห์ที่9นะครับเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเรียนรู้ที่5นะครับซึ่ง ชื่อหน่วยก็คือการเตรียมฐานข้อมูลในแต่ละระบบ ซึ่งการเตรียมฐานข้อมูลก็คือฐานข้อมูลที่เราจะต้องไปดึงมาใช้เราเรียกว่าฐานข้อมูล นะครับซึ่งเจ้าก็จะประกอบไปด้วยสาระการเรียนรู้ 6 ข้อนะครับ1ก็คือการเตรียมฐานข้อมูลของระบบบริหารสินค้าคงคลังหรือเราเรียกว่าระบบสต็อก ฐานข้อมูลของสต็อกก็คือ อะไรครับก็คือ รายละเอียดของสินค้าที่เราทำการซื้อการขายนะเราเรียกว่าฐานข้อมูลของสินค้าชื่อสินค้ารหัสสินค้าหน่วยนับอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นฐานข้อมูลของระบบบริหารสินค้าคงคลังหรือระบบสต็อกนะครับ2ก็คือ การเตรียมฐานข้อมูลของระบบซื้อและระบบเจ้าหนี้นะครับก็คือ อะไรล่ะครับระบบซื้อก็จะเป็นพวก ซื้อสดซื้อเชื่อรายละเอียดของสินค้าหน่วยนับของสินค้า ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของมันหรือถ้าซื้อเป็นเงินเชื่อก็จะเป็นการระบุว่าเจ้าหนี้เราคือใครใช้รหัสอะไรมี นโยบายเกี่ยวกับ หนี้ยังไงนะครับอย่างก็คืออะไรล่ะเราเรียกว่าอายุใช่ไหมครับมี เครดิตกี่วันอะไรประมาณนี้นะครับหรืออัตราส่วนลดเท่าไหร่ยังไง ก็มาทำในส่วนของระบบเจ้าหนี้ นะครับ3ก็คือการเตรียมฐานข้อมูลระบบขายแล้วก็ระบบลูกหนี้ก็จะคล้ายๆกันกับระบบซื้อครับแต่ก็จะเกี่ยวข้องกับการขาย นะครับ4ก็จะเป็นการเตรียมฐานข้อมูลของระบบเช็คและเงินฝากธนาคารอันนี้ก็จะเป็นพวกการเตรียม ระบบเช็คนะครับบัญชีเงินฝากธนาคารการตั้งชื่อธนาคารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัท 5 ก็เป็นการเตรียมฐานข้อมูลของระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคานะครับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอะไรบ้างที่เราจะต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคาก็จะมีการบันทึกเข้าไปเพราะว่าโปรแกรมมันสามารถที่จะคำนวณค่าเสื่อมราคาอัตโนมัติ ให้กับนักบัญชีได้ให้กับผู้จะทำบัญชีได้เลยนะครับโดยที่เราแค่ใส่รายละเอียดวิธีการคิดค่าเสื่อมราคาวิธีเส้นตรงวิธี เอเวอเรสต์ก็คือถัวเฉลี่ยเราก็ดูตามนโยบาย การบริหารสินทรัพย์ของเราว่าในบริษัทนั้นจะต้องมีการคิดอย่างไรมีการบันทึกบัญชีอย่างไรนะครับ6ก็เป็นการเตรียมฐานข้อมูลเกี่ยวกับระบบบัญชีแยกประเภทนะครับก็อย่างเช่น มีการกำหนด สมุดรายวันนะครับที่เราจะใช้ในการบันทึกบัญชี อย่างเงี้ยนะครับระบบบัญชีแยกประเภทก็จะเป็นสมุดอยู่5เล่มนะครับในโปรแกรมนี้เดี๋ยวนักเรียนคงได้เรียนนะครับ ต่อมานะครับในสัปดาห์ที่ 10 ถึง 11 ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ การบันทึกยอดยกมานะครับ การบันทึกยอดยกมาก็ประกอบไปด้วยสาระการเรียนรู้อยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกยอดยกมา ต้นงวดของบัญชีแยกประเภท ก็บันทึกยอดยกมาของบัญชีต่างๆนะครับ ซึ่งเราต้องมีการบันทึกเข้าไปในโปรแกรม มันถึงจะสามารถดึงข้อมูลพวกนี้ไปใช้ในการทำบัญชีในงวดปัจจุบันได้นะครับ 2 ก็คือการบันทึกเจ้าหนี้ยกมาต้นงวดนะฮะเจ้าหนี้ยกมาต้นงวดอันนี้ต้องมีการบันทึกเพราะว่า เราบันทึกยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทแล้ว เราจะเห็นว่ามันมียอดเจ้าหนี้ สมมติมันมีเจ้าหนี้ยกมา แต่ว่ามันไม่ได้บอกนี่ครับว่าเจ้าหนี้คนนั้นคือใคร อย่าลืมว่าในการที่เราจะชำระหนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการใส่รายละเอียดของเจ้าหนี้เข้าไป ใส่ใบอินไว้เข้าไปว่ามันเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไร เป็นหนี้เท่าไหร่ นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกำหนดการชำระหนี้อย่างไร เวลา ดึงมาทำการชำระหนี้เนี่ยมันจะได้ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลพวกนี้มาใช้ได้นะครับต้องมีการบันทึกว่าเขาคือใครนะครับ มันก็จะมีการทำ บัญชีรายละเอียดของเจ้าหนี้ได้อย่างถูกต้องเมื่อทำการ พิมพ์รายงานเกี่ยวกับเจ้าหนี้รายตัวออกมานะครับ3ก็คือการบันทึกบัญชีลูกหนี้ยกมาอันนี้ก็คล้ายๆกับ เจ้าหนี้นะครับลูกหนี้เรามันก็ต้องมีการระบุสิว่าลูกหนี้คือใครบ้างมียอดเท่าไหร่เกิดขึ้นวันไหนยังไงครับมันก็ เวลาเรารับชำระหนี้มันก็จะได้รู้นะครับจะเลือกเจ้าลูกหนี้ถูกนะครับจะได้เลือกวิธีการในการรับชำระหนี้ถูกต้องนะครับ4ก็คือการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือยกมาต้นงวดเนี่ยถ้ามันมียอด สินค้ายกมาต้นงวด ก็คือยอดสินค้าคงเหลือต้นงวดอ่ะมันก็ต้องมาใส่รายละเอียดนะครับเพราะเวลาเราบันทึกยอดยกมามันจะบันทึกด้วยยอดรวม บันทึก สินค้าที่ 1 เหลืออยู่กี่ชิ้นเป็นเงินกี่บาท ประเภทที่ 2 กี่ชิ้นเป็นเงินกี่บาท มันก็ต้องมาใส่แจงรายละเอียดเข้าไปในระบบ นะครับบันทึกถึงจะสามารถตัดสต็อกของสินค้าคงเหลือมาอย่างถูกต้องได้ แล้วก็รายงานสินค้าคงเหลือปลายงวดมันก็จะถูกต้องนะครับ ถัดมานะครับหน่วยที่ 12 กับหน่วยที่ 13 ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการบันทึกรายการรายวันนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกรายวันในระบบย่อยนะครับ กับการบันทึกรายวันในระบบบัญชีแยกประเภทอาจจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ การบันทึกรายวันในระบบย่อยก็ จะเป็นการบันทึกข้อมูล ในเมนูต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างเช่น ซื้อสดขายสดก็เข้าเมนู ซื้อเมนูขายไปเลยอย่างเงี้ยเรียกว่าบันทึกรายวันในระบบย่อย แต่ถ้าการเป็นการบันทึกรายการรายวันในระบบบัญชีแยกประเภทก็คือเข้าไปบันทึกเองด้วยเหมือนกับเมนวลนะครับ เข้าไปในสมุดรายวันซื้อก็ไปบันทึกการซื้อเดบิต ซื้อสินค้าเดบิตภาษีซื้อเครดิตเงินสดหรือเครดิตเจ้าหนี้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็บันทึกด้วยมือก็จะเป็นการบันทึกอยู่ 2 รูปแบบ นะครับ ต่อมานะครับในสัปดาห์ที่ 14 ถึงสัปดาห์ที่ 15 ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะครับ การปรับปรุงรายการบัญชีแล้วก็การปิดบัญชี นะครับ เมนูในการปรับปรุงรายการบัญชีแล้วก็ปิดบัญชีเนี่ยต้องรู้เลยนะครับ เข้าไปที่เมนูอะไรต้องทำการปรับปรุงจะปรับปรุงเนี่ยนะครับ อย่างเช่นจะทำยังไงนะครับ จะปรับปรุงค่าเสื่อมราคาจะทำอย่างไร จะปรับปรุงบัญชีค้างรับค้างจ่ายนะครับ ต้องมีการใช้หลักการบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงมาใช้ในการบันทึกบัญชีนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นลักษณะของการปิดบัญชีนะครับ มีการปิดบัญชียังไงบ้าง เป็นบัญชีสินค้าคงเหลือด้วยวิธีไฟโฟใช่ไหมครับ การปิดบัญชีรายได้ การปิดบัญชีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับอย่างนี้มันก็จะมีขั้นตอนของมันนะครับ นะ3ก็เป็นการปิดบัญชีนะครับ4ก็คือการสั่งโพสต์รายการเข้าบัญชีแยกประเภทนะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะยังไม่โพสต์รายการต่างๆ ที่เราบันทึกรายการไว้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราบันทึกไปมันก็ยังคงค้างอยู่ มันยังไม่วิ่งไปงบการเงินไงนะครับ มันยังคงอยู่ที่สมุดรายวันขั้นต้นอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปสั่งโพสต์รายการ พอโพสต์รายการที่เกิดขึ้นในงวดปัจจุบันก็จะวิ่งเข้างบการเงินนะครับนักเรียนก็จะได้ รายงานทางการเงินออกมาที่ถูกต้องนะครับต่อมานะครับในสัปดาห์ที่ 16 ถึง 17 นะครับเป็นการเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์รายงานนะครับ อย่างเช่นรายงานของระบบต่างๆ ที่ครูบอกมานะครับ รายงานของ ระบบ อะไรอะระบบสต็อก รายงานระบบลูกหนี้ ระบบเจ้าหนี้ ระบบภาษีนะครับ ระบบบัญชีอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีพิมพ์รายงานออกมาให้ นะครับ2ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการดูและพิมพ์รายงานเครื่องมือนะครับมีอะไรบ้าง การพิมพ์รายงานออกทางจอภาพนะครับ เวลาเราพิมพ์ด้วยโปรแกรม SmartBiz เนี่ยก่อนที่เราจะพิมพ์เป็น paper มันสามารถที่จะพิมพ์เป็นจอภาพให้นักเรียนเห็นก่อนว่าเนี่ยมันคือรายงานทางการเงินที่สามารถพิมพ์ออกมาเป็นไฟล์ พิมพ์ออกมาเป็นเอกสารได้อย่างเงี้ยครับนักเรียนก็จะพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ 4 กับหัวข้อที่ 5 แล้วก็ 6 ก็เป็นตัวอย่างการสั่งพิมพ์รายงานต่างๆ นักเรียนก็จะได้ฝึกพิมพ์นะครับ อันนี้ก็อยู่ในที่สัปดาห์ที่ 16 ถึง 17 นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นการสอบในสัปดาห์ที่ 18 นะครับ อันนี้ก็ เป็น สาระการเรียนรู้นะครับ ทั้ง เล่มเลยที่นักเรียนจะต้องเรียน นะครับ ในภาคเรียนที่ 1 นี้นะครับ ครูหวังว่า นักเรียนนะครับจะได้รับความรู้จากการเรียนในรายวิชาการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีนะครับ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในงานบัญชี ก็คือโปรแกรม SmartBiz เนี่ยสามารถนำความรู้ต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันไปใช้ใน อะไรอะในการทำงานในอนาคตของนักเรียนได้ไปประยุกต์ใช้นะครับคุณครูว่าน่าจะเป็นลักษณะของการประยุกต์ใช้ แล้วก็เป็นนักบัญชีที่ เก่งนะครับมีคุณภาพเป็นนักบัญชีที่สามารถที่จะปฏิบัติงานทางการบัญชีได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับการ บรรยายนะครับในหัวข้อในเบื้องต้นนี้เกี่ยวกับการเรียนในรายวิชาการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีนะครับ ในสาระการเรียนรู้แรกก็คืออธิบายว่าเราเรียนอะไรบ้างเนี่ยก็คงจะสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ